สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เบนซ์นาทีบาปทุกทุกท่านเลยนะครับผมสองวันที่ผ่านมานะครับผมไม่สบายนะครับผมเสียงหายไม่ได้อัดคลิปลง สองวันเลยครับผมวันนี้เบนซ์นาทีบาปนะครับกลับมาแล้วนะครับผมหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมกับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับอย่าลังเลใจนะครับผมเข้ากลุ่มฟรีนะครับนี่คือกลุ่มฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผมบอกไว้เลยนะครับสำหรับสายนักลงทุนบอลไลฟ์บอลสดห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผม ในกลุ่มเนี่ยหวานเจี๊ยบกันตลอดนะครับช่องทางเข้ากลุ่มไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับมีทางเข้าอยู่นะครับพี่ๆครับผมหรือ add ไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผม สำหรับวิเคราะห์นาทีต่อนะ สำหรับวิเคราะห์นาทีต่อนาทีวันนี้นะครับมองไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมระหว่างเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับฮัลล์ซิตี้นะครับผมเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดผลงานก็ต้องบอกว่า รวมๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่ายังคงรักษามาตรฐานในทีมต้นๆของอ่าลีกได้นะครับผมชนะต่อเนื่องมาถึง เจ็ดเกมเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้ใครมาเลยถึงเจ็ดเกมเลยทีเดียวนะครับเป็นการชนะหกและก็เสมอมาหนึ่งเกมนะครับผมยังคง รักษามาตรฐานของอ่ารองจ่าฝูงไว้ได้แบบเหนียวๆเลยนะครับขณะที่ทีมเยือนนะครับฮัลล์ซิตี้นะครับผมฟอร์มในช่วงหลังก็ถือว่ายกระดับตัวเองขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับเพราะเกมในลีกหกเกมหลังสุดไม่แพ้ใครมาเลยนะครับพี่เป็นการชนะสองและก็เสมอมาถึงสี่เกมเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าดูจากตัวผู้เล่นและก็ศักยภาพทีมและก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับเบนซ์นาทีบาปบอกว่าเจ้าบ้านยังโหดเอาเรื่องนะครับผมเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยังโดดเด่นและก็ยังน่าเชื่อถือได้มากกว่าเลยนะครับ กับเรทกำแพงวันนี้นะครับพี่เปิดกับเรทกำแพงที่เปิดมาให้หนึ่งให้เจ้าบ้านยิงหนึ่งลูกและรอเฮที่ลูกที่สองเลยนะครับ หนึ่งทีมนะครับหนึ่งทีมที่เบนซ์นาทีบาปอยากให้เลือกเชียร์ไปด้วยกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เบนซ์นาทีบาปมองไปที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งลูกยิงแน่นอนรอลูกสองหวานเจี๊ยบเลยครับผมสำหรับคืนนี้นะครับเบนซ์นาทีบาปขอให้เพื่อนๆพี่ๆเฮงๆรวยๆกันเลยทีเดียวนะครับกับฝากไว้ด้วยนะครับพี่สายนักลงทุนห้ามพลาดเลยครับพี่ว่าบอลไลฟ์บอลสด บอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบนะครับผม ช่องทางการเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเบนซ์นาทีบาปนะครับพี่ไปที่หน้าช่องโปรไฟล์เบนซ์นาทีบาปได้เลยนะครับผมมีลิงก์เข้าอยู่นะครับหรือ add ไลน์มี add ไลน์มาได้ที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ